ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับคลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้จะมาดูความลับและสิ่งแปลกๆของแผนที่ในเกม ที่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นความจงใจของผู้พัฒนาหรือไม่ โดยคลิปนี้จะมีอยู่ 4 แผนที่ที่มีความลับทั้งสิ่งที่ถูกซ่อนเร้นไว้ และความแปลกประหลาดของแต่ละแผนที่กันว่าเป็นยังไง เริ่มที่แผนที่แรกเลยสุสานรถ แผนที่นี้จะมีรถเก่าที่ถูกทิ้งเอาไว้มากมาย พื้นที่มีความกว้าง แต่สิ่งที่สำคัญนั้นไม่ได้อยู่ที่รถพวกนี้ อย่างแรกให้เล่นฝั่งของผู้รอดชีวิต สวดพิธีจนครบ 3 แท่น และประตูนิวรณ์จะเริ่มเปิดออก เมื่อเปิดออกแล้ว ให้ออกโดยทันที มุมกล้องจะเปลี่ยนมาอยู่ที่เพื่อนร่วมทีม ทำการกด spacebar มุมกล้องจะเป็นอิสระสามารถมองได้ทุกมุม ต่อไปจะสังเกตได้ว่าพื้นที่ของแผนที่นี้กว้างมาก และให้มุมกล้องนั้นอยู่ที่สูงจาก map หรือแผนที่ไว้ โดยจะปรากฏอีก map หนึ่งที่อยู่ข้างบน ซึ่งเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ในแผนที่สุสานรถ พื้นที่นี้จะมีความเหมือนกับพื้นที่ด้านล่าง แต่จะเล็กกว่า และรายละเอียดน้อยกว่า สังเกตได้ว่าเป็นพื้นที่ตรงศาลที่มีรูปปั้นเสืออยู่ ยังไม่แน่ใจว่าพื้นที่ตรงนี้ทำไว้ทำไม ซึ่งได้ถูกซ่อนเร้นไว้ในด่านของสุสานรถ แผนที่ต่อไปจะเป็นโรงพยาบาลร้าง แผนที่นี้ให้ทำเหมือนด่านของสุสานรถ สวดให้ครบ3พิธี และออกจากประตูนิวรณ์ เมื่อได้มุมกล้องอิสระแล้ว ให้ไปที่ชั้น 3 ของแผนที่นี้ ข้างนอกก็จะไม่มีพื้นที่เพิ่มเติม มองจากข้างนอกเหมือนกับพื้นที่จะน้อย แต่จุดที่ดูแล้วมันแปลกประหลาดเลยคือ จุดนี้จะเป็นเหมือนออร่าสีเขียว คล้ายกับออร่าในประตูนิวรณ์ ต่อไปก็คือแผนที่ของวัดร้าง วัดร้างก็จะทำเหมือนกันก็คือสวดให้ครบ3พิธี และออกจากประตูนิวรณ์ เมื่อได้มุมกล้องอิสระแล้ว ให้เราไปที่ขอบของแมปของแผนที่นี้ จะมีจุดหนึ่งที่ดูแล้วแปลกประหลาด ตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นเหมือนกับประตูออกจากนิวรณ์ ไม่แน่ใจว่าประตูนี้จะปรากฏอยู่แล้วในแผนที่หรือไม่ หรือต้องทำพิธีให้ครบก่อน ประตูนี้จึงปรากฏให้เราได้เห็น ถ้าปรากฏอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเกม แสดงว่าอาจจะออกจากนิวรณ์ได้โดยไม่ต้องสวดให้ครบ3พิธีก็ได้ แต่มันไม่มีทางเข้าเลย ต่อมาจะเป็นแผนที่ของหนองน้ำ โดยแผนที่นี้จะมีเงื่อนไขพิเศษหน่อย อย่างแรกทำให้เหมือนกับทุกด่าน สวดให้ครบ3พิธี และออกจากประตูนิวรณ์ แต่ในเกมนั้นให้เหลือตีมไว้เป็นคนสุดท้าย เมื่อได้มุมกล้องอิสระแล้ว ให้ตามหาของบางอย่าง โดยจะเป็นไอเทมที่จะปรากฏใต้บ้าน ไอเทมจะมีแสงสีฟ้า เมื่อมองไกลๆจะเป็นมีดบางอย่าง คล้ายๆกับมีดของติม ที่เป็นมีดนวโลหะ จะเป็นมีดที่เนนชานั้นทำให้กับเจน และเจนก็ได้เอามีดอาคมนี้มาที่โลกนิวรณ์นี่อาจจะเป็นความลับของผู้พัฒนานั้นใส่เข้ามาก็ได้สำหรับมีดอาคมเล่มนี้ และนี่ก็คือความลับและสิ่งแปลกประหลาดของแผนที่ในเกม ทั้งสิ่งที่ถูกซ่อนเร้นไว้ในแผนที่ อนาคตอาจจะมีแผนที่ที่อัปเดตเข้ามาเพิ่มเติม และอาจจะมีสิ่งแบบนี้ถูกซ่อนเร้นไว้ในเกม เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ